รู้หรือไม่ประเทศญี่ปุ่นเคยให้ความไว้วางใจให้เงินกู้กว่า 10,000 ล้านบาทเพื่อสร้างท่าเรือที่ประเทศกัมพูชา แต่ถูกหักหลังให้จีนเข้ามายึดแทนอย่างที่ทุกท่านทราบในปัจจุบันมีเหตุการณ์การขัดแย้งกันระหว่าง
อย่าง
2 ประเทศไทยกัมพูชานะครับ แต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งครับที่ทาง Logistic Man อยากจะแชร์ให้กับทุกท่านได้ฟังเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับโลจิสติกโดยตรงเลยครับก่อนอื่นต้องบอกแบบนี้ครับว่าท่าเรือสีหนุวิลเนี่ยท่าเรือหลักของประเทศกัมพูชาครับและเขาไม่ได้มีบทบาทด้านโลจิสติกอย่างเดียวครับแต่มันยังซ่อนเบื้องลึกเบื้องหลังของเกมการเมืองระหว่างประเทศที่ญี่ปุ่นเคยเป็นพระเอกก่อนที่จะถูกบทบาทไปอย่างเจ็บช้ำครับโดยมีมือที่มองไม่เห็นจากประเทศจีนนั่นเองย้อนกลับไปในปี
กัน ลด เอง
2022 ครับรัฐบาลกัมพูชาและญี่ปุ่นครับได้ลงนามตกลงการกู้เงินจำนวนประมาณ 306 ล้านดอลลาร์นะครับหรือประมาณหมื่นล้านบาทไทยเนี่ยเพื่อขยายท่าเรือสีหนุวิลจริงๆก่อนหน้านั้นในปี
จริง
2017 ก็มีการกู้มาประมาณ 178 ล้านดอลลาร์ก่อนแล้วนะครับเพื่อจะสร้าง terminal ใหม่เพราะว่าญี่ปุ่นเขาเห็นถึงความสำคัญของภูมิภาค
ใหม่
Southeast Asia หรือว่าอาเซียนนะครับเขาก็เลยการสนับสนุนในภูมิภาคนี้ให้อย่างมากที่สุดเลย
ต้อง
แต่เดี๋ยวก่อนครับหลังจากที่ญี่ปุ่นทำท่าเรือเสร็จจนพร้อมใช้งานจีนก็เข้ามาเสนอครับของขวัญที่กัมพูชายากที่จะปฏิเสธเลย สิ่งที่จีนเอาเข้ามาด้วยครับนิคมอุตสาหกรรมพร้อมอุตสาหกรรมต่างๆพร้อมเงินลงทุนสนับสนุนแบบ soft loan ให้พัฒนาโครงการรอบๆท่าเรือทั้งหมดเลยผลักดันให้สร้างท่าเรือน้ำลึกแห่งใหม่ที่ลือกันว่าสามารถรองรับเรือรบของจีนได้ด้วยนะครับและความซวยครับไม่ปรึกษาญี่ปุ่นแม้แต่น้อยเลยครับญี่ปุ่นรู้สึกยังไงครับต้องบอกว่าแม้รัฐบาลญี่ปุ่นจะไม่ได้ออกมาตำหนิอย่างเป็นทางการครับแต่การกระทำแทนคำพูดทุกอย่างแล้วครับญี่ปุ่นเนี่ยลดระดับเงินช่วยเหลือของโครงการใหม่ๆในกัมพูชาทั้งหมดเลยผู้เชี่ยวชาญ
แทน
JICA นะครับ Japan International Cooperation Agency เนี่ยย้ายออกจากโครงการระยะยาวเลยครับนักลงทุนญี่ปุ่นเริ่มถอนตัวออกจากพื้นที่ท่าเรือครับข่าวจาก
ครบ แรง
JICA ครับเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่นครับว่ามันเป็นเหมือนความรู้สึกที่เราช่วยปั้นเด็กคนนึงขึ้นมาเต็มที่แล้วเนี่ยแต่วันหนึ่งเขากลับเดินไปจับมือกับอีกคนที่ไม่เคยช่วยเหลืออะไรเลยเป็นบทเรียนราคา
นี่
10,000 ล้านบาทครับของประเทศญี่ปุ่นต้องบอกว่าท่าเรือสีหนุวิลเนี่ยสะท้อนความจริงอันขมขื่นของโลกยุคใหม่ครับในสนามเศรษฐกิจระหว่างประเทศครับความดีอาจจะไม่มีความหมายครับหากผลประโยชน์นั้นไม่ตรงใจสุดท้ายนะครับข้อมูลที่ได้มาทั้งหมดเป็นข้อมูลจริงจากสำนักข่าวต่างๆทั่วโลกครับที่นาง
สุด
Logistic Man นำมาสรุปรวบรวมให้ทุกคนได้ฟังนะครับและใครที่ชอบคลิปดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กด Follow ให้กับ Logistic Man ด้วยนะครับสวัสดีครับ